อันนี้เราจะมาทำน้ำมะละกอปั่นเจ้า ใส่มะละกอลงไป แล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้ว ใส่ไปด้วย ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช้อนบนโต๊ะ ใส่น้ำน้ำอ้อยเชื่อมนะเจ้า น้ำอ้อยเชื่อมสองช้อนโต๊ะ เหลือตักไปหน่อยหนึ่ง ใส่นมสด นมสดประมาณสองช้อนโต๊ะน้ำมะละกอปั่นสดๆเจ้า หวานหอมสดชื่นดีขนาดเลยเจ้า